สำหรับพิธีถวายมหาสังฆทาน 171 วัด จังหวัดบุรีรัมย์ จัดขึ้นเมื่อวันที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา ณ วัดกลาง พระอารามหลวง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่จะประกอบพิธี พระมหาทศพร ปุญญังกุโร รองผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กร วัดพระธรรมกาย ได้พูดประชาสัมพันธ์ ชี้แจงข้อมูลเชิญชวนบวชโครงการอุปสมบทบูชาธรรม มหาปูชนียาจารย์ ประจำปีพุทธศักราช 2566 ส่วนกัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไล ได้พูดถึงภาพรวมในการจัดมหาสังฆทาน คณะสงฆ์ 171 วัด และถวายกฐินสมทบโครงการกฐินสามัคคีทั่วไทย 5,000 วัด นอกจากนี้ได้มีตัวแทนที่ได้ทำหน้าที่ชวนบวชได้มาพูดถึงความประทับใจในการทำหน้าที่ชวนบวช ส่วนพิธีถวายมหาสังฆทานได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณ พระธรรม วชิรสุตาภรณ์ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานสงฆ์ จุดธูปเทียน บูชาพระรัตนตรัย ส่วนกัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไลเป็นผู้แทนนำกล่าวคำแสดงตนเป็นพุทธมามกะ เพื่อแสดงถึงความเป็นชาวพุทธอย่างแท้จริง จากนั้นได้ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์ โดยมีพระสังฆาธิการและคณะสงฆ์ร่วมประกอบพิธี เพื่อความเป็นสิริมงคล เป็นบุญเป็นกุศล ยังความสงบร่มเย็น เสริมสิ่งที่ดีงาม โดยมีคณะศรัทธาสาธุชนจำนวนมากเข้าร่วมในครั้งนี้ด้วย จากนั้นเป็นพิธีกล่าวคำถวายต่างๆ ดังนี้ พิธีกล่าวคำอัญเชิญเทวดา พิธีกล่าวถวายจตุปัจจัยไทยธรรม พิธีกล่าวคำถวายข้าวสาร พิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตเพื่อตั้งเป็นผังสำเร็จ สำหรับพิธีถวายมหาสังฆทาน 171 วัด จังหวัดบุรีรัมย์ และถวายปัจจัยสมทบกฐินในโครงการกฐินสามัคคี 5,000 วัด โดยคณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ในส่วนของประธานหลักในงานบุญครั้งนี้ นำโดยคุณพ่อทวี คุณแม่ปราณี กัลยาณมิตรเพียรใจ กัลยาณมิตรสิรินันท์ กัลยาณมิตรดรุณี โรจนสินวิไล กัลยาณมิตรไมตรี กัลยาณมิตรปิยพร กัลยาณมิตรสินวิไล กัลยาณมิตรโรจน์ โรจนสินวิไล กัลยาณมิตรสิทธาน กัลยาณมิตรปานที ธงศรีเจริญ กัลยาณมิตรสุรศักดิ์ปันแก้ว พร้อมครอบครัวและลูกหลาน รวมถึงห้างทวีกิจซุปเปอร์เซ็นเตอร์ และทวีกิจทุกสาขา นอกจากนี้ยังมีคณะเจ้าภาพและศรัทธาสาธุชน ได้พร้อมใจการสร้างบุญใหญ่ ซึ่งเป็นภาพแห่งมหาปิติเป็นอย่างยิ่ง นับเป็นครั้งแรกในการจัดมหาสังฆทานหมู่ใหญ่แด่คณะสงฆ์ในจังหวัดบุรีรัมย์เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่ เพื่อเป็นประโยชน์แด่คณะสงฆ์โดยส่วนรวม นับเป็นความโชคดีของญาติโยมที่คณะสงฆ์ได้เมตตาเป็นเนื้อนาบุญในครั้งนี้ค่ะ
ในวันนี้นะคะ เดินเข้ามาในบริเวณพิธี รู้สึกขนลุก น้ำตาจะไหลนะคะ เห็นถึงความพร้อมเพรียง ความตั้งใจจริงนะคะ ของคณะสงฆ์ที่ท่านได้เมตตาเดินทางไกลมา 171 วัดจากทุกอำเภอทั่วจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อที่จะมาเป็นเนื้อนาบุญให้กับพวกเรา แล้วท่านยังมีคณะศรัทธาสาธุชนของท่านได้ติดตามมาด้วย ซึ่งทุกๆท่านเป็นกำลังสำคัญของแต่ละวัด เห็นถึงความ สงบเสงี่ยมสง่างาม และความตั้งใจพร้อมเพรียงในการร่วมพิธีของทุกๆท่าน ขนลุกตลอดเวลาเลยนะคะ มันทำให้เราเห็นถึงว่าการที่เราได้ นิมนต์คณะสงฆ์มารวมกัน เชิญพุทธบริษัทมารวมกัน การเห็นซึ่งกันและกันมันเป็นทัศนานุตริยะ เป็นความเห็นอันประเสริฐที่เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ของจังหวัดบุรีรัมย์ที่ได้มีการรวมตัวกัน พุทธบริษัทสี่ให้เป็นหนึ่งเดียวกัน เหมือนดวงตะวันที่มีดวงเดียว แล้วเราจะเป็นส่วนหนึ่งในความเจริญรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนา เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะต่ออายุพระพุทธศาสนาไปด้วยกัน ปลื้มมากๆ ขอน้อมนำทุกๆบุญบูชาธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยความเคารพยิ่งค่ะ
เป็นวันแห่งมหากุศลที่พวกเราทุกคนยอดผู้นำบุญจังหวัดบุรีรัมย์ทุกท่าน บังเกิดมหาปีติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์171 วัด ในโครงการทอดกฐิน 5,000 วัดทั่วไทย ในนาม คณะศิษยานุศิษย์บูชาธรรม 79 ปี หลวงพ่อธัมมชโย ในวันนี้พวกเราทุกคนพร้อมใจกันทุ่มเทแรงกายแรงใจ จัดพิธีกรรม ถวายเครื่องไทยธรรมอันประณีต ถวายจตุปัจจัยไทยธรรม ถวายภัตตาหาร ด้วยความประณีต วันนี้เป็นวันที่พวกเราทุกคนปลื้มปิติอย่างมาก ที่ได้มีโอกาส ถวายมหาสังฆทานในวันนี้ สืบเนื่องจากโครงการทอดกฐิน 5,000 วัด ซึ่งในปีที่แล้วนะคะ จังหวัดบุรีรัมย์ของเราได้มีโอกาสถวาย กฐิน 130 วัดทั้งจังหวัดบุรีรัมย์ ในปีนี้เป็นบุญอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสถวาย ถึง 171 วัด ทุกอำเภอ 23 อำเภอในเขตจังหวัดบุรีรัมย์ พวกเราทุกคน มีความซาบซึ้ง มีความรู้สึก ปีติว่าพวกเราโชคดีมาก ที่ได้เป็นลูกของหลวงพ่อ ได้มีโอกาสสร้างบุญอันยิ่งใหญ่
มีความปลื้มปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะว่าเราเกิดในฐานะชาวพุทธ เราได้มาร่วมบุญ ซึ่งเป็นบุญใหญ่ เป็นบุญที่ยากที่เราจะได้มีการ ร่วมกันจำนวนมากในลักษณะอย่างนี้นะครับ และพระสงฆ์ที่มา ในวันนี้ก็มาจาก 171 วัดจากทั่วจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องที่ จะพบจะเจอได้ยากนะครับในครั้งหนึ่งของชีวิต ปลื้มมากครับ เพราะว่าเราเป็นชาวพุทธในฐานะพุทธบริษัททั้ง4นะครับ เรื่องบุญนี่มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรประมาทนะครับ เพราะว่าการจะทำบุญชีวิตของคนเราเนี่ยแต่ละวัน ไม่ทราบว่าปีหน้าเนี่ยเราจะอยู่ <laughs> ได้ทำอีกหรือเปล่า แต่ถ้าเรามีโอกาสได้ทำบุญอีกในปีหน้าก็นับว่าเป็นบุญมหัศจรรย์ของเรานะครับ
วันนี้นะคะมีความปลาบปลื้มใจมากนะคะที่ได้มีโอกาสมาถวายนะคะมหาสังฆทานนะคะ171 วัดทั่วจังหวัดบุรีรัมย์นะคะกราบขอบพระคุณ พระภิกษุสงฆ์ทั่วจังหวัดบุรีรัมย์นะคะที่ได้มาเป็นเนื้อนาบุญนะคะ ให้กับทุกๆท่านนะคะได้ทำบุญในวันนี้นะคะส่วนตัวดิฉันนี่นะคะปลาบปลื้มใจมากเลยนะคะที่ครั้งแรกเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาทำบุญที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะบ้านเกิดของดิฉันเองนะคะ แล้วก็ดีใจค่ะที่ชาวจังหวัดบุรีรัมย์นะคะได้รับบุญใหญ่ในครั้งนี้นะคะและก็ในทุกๆบุญนะคะที่หลวงพ่อได้มอบหมายให้นะคะเราก็จะทำบุญด้วยความ ตั้งใจนะคะแล้วก็ทำตามวัตถุประสงค์นะคะเพื่อ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนานะคะเพื่อให้ศาสนาของเราเจริญรุ่งเรืองสืบไปนะคะ